ครับผมโต๊ะพับอลูมิเนียมของ Blackdeer นะครับเขาปีนี้เขาออกมาในขนาดที่เล็ก แล้วก็ การออกแบบดูทันสมัยนะครับ อย่างที่เห็นซองแพ็กเกจก็จะแบบเล็กนิดเดียวนะครับ กางออกมาได้ง่ายแล้วก็แข็งแรงแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอา แผ่นหน้าท็อปมาใส่ เราก็จะได้โต๊ะ พับอลูมิเนียมขนาดเล็กนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการใช้งาน โต๊ะขนาดเล็ก เบาแข็งแรง ไม่ต้องดูแลรักษามากในแคมป์ผมแนะนำเป็นโต๊ะพับอลูมิเนียม Blackdeer ตัวนี้เลยครับ